สวัสดีครับ FC ทุกท่านและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ แม่ครูก็ได้เดินทางมาที่ กลูเมืองบัวนะครับนี่ก็เป็นโบราณสถาน อีกที่หนึ่งนะครับนี่นะครับ ที่ ควรอนุรักษ์ไว้ให้กับลูกหลานนะครับนี่นะครับ ที่จะเรียกว่ากู่เมืองบัวนะครับ นี่นะครับ ซึ่งแม่ครูก็ได้เดินทางผ่านมานะครับนี่ครับก็มาเจอนะครับนี่ก็เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อีกแห่งหนึ่งนะครับ นี่ครับ นี่นะครับก็มี สถานที่ของกู่นี่ครับ กว้างขวางนะครับนี่นะครับ นี่ครับ ก็มีหินศิลาแลงนะครับ สถานที่โบราณสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของประเทศไทยก็มี มากมายนะครับส่วนมาก เขตอีสานเราก็เยอะนะครับ นี่ครับกู่ วันนี้ก็ตามรอยกู่ไปด้วยกันกับแม่ครูครับ นี่ครับ ตอนนี้แม่ครูก็ นะครับอาจจะได้เห็ดนะครับหรือว่าได้อะไรก็ไม่รู้ สวัสดีครับแม่ครู
สวัสดีค่ะ FC วันนี้แม่ครูจะพาทุกคนนะคะ มาดูชม สถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะลูก แต่ที่แม่ครูเห็นแล้วแปลกประหลาดที่สุด ก็คือต้นไม้ต้นมะตูม ที่นี่มีต้นมะตูมเยอะมากนะคะ น่าจะเป็นสถานที่ที่ใช้เกี่ยวกับในการบูชาหรือเปล่า บูชายันหรือว่าบูชาพระจันทร์ น่าจะอยู่ใน ลัทธิของ องค์พระศิวะอะไรประมาณนี้หรือเปล่าคะ เพราะว่าเข้ามาในตรงนี้ก็คืออยู่ที่สูงอะค่ะลูก แล้วก็ อยู่ใกล้กับ พลังงานของพระอาทิตย์แล้วก็พระจันทร์มากที่ตรงนี้ เดี๋ยวแม่ครูจะพาไปดู ต้นไม้แต่ละต้นของต้นมะตูมอะเป็นอย่างนี้ทุกต้นเลยทุกคนมาดูกันค่ะ
ที่กลูบัวนะครับตรงนี้
ใช่เขาเรียกกู่บัวค่ะ อาจจะเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ในเรื่องของการบูชาทำพิธีกรรมบูชาอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
พอแม่ครูมาเสร็จปุ๊บแม่ครูก็เก็บได้เงินเหรียญบาท1เหรียญ
เดี๋ยว ช่วงท้ายคลิปค่อยดูพศนะครับแม่ครูเนาะ
ใช่
อาจจะเป็นขนมไทยนะครับ
เนี่ยค่ะทุกคนเห็นไหม
นี่ครับ
มันจะดูเหมือนเป็นอักขระ
อืมอืม ใช่ครับใช่ใช่แม่ครูครับ ดูเหมือนเป็นอิสระ
ต้นไม้ที่ดูเหมือนมีลวดลายเหมือนอักขระขอมอ่ะทุกคน
อักขระ
แต่จะอยู่ที่ต้นมะตูมเนี่ยแทบทุกต้นเลยนะที่แม่ครูมายืนมองดูอยู่เนี่ย 4-5 ต้นน่ะ ต้นมะตูมอ่ะที่จะต้นใหญ่ได้ขนาดนี้น่ะมันใช้เวลาหลายปีมากนะลูกอย่าลืมนะว่ามะตูมนะ ไม่ใช่ต้นอื่นต้นมะตูมอ่ะ มันเป็นต้นไม้ที
ก็จะเห็นต้นมะตูมด้วย
่โตยากอ่ะนึกออกไหมลูกแต่เขาจะใช้ในเรื่องของการทำพิธีกรรม สำหรับต้นมะตูมนะเขาบอกว่ามันเป็นพิธีกรรมที่เปิดเนตรด้วยความศักดิ์สิทธิ์ยะก็คือต้องใช้ใบนี้เป็นใบสื่อ
อืม ใช่ครับ
แต่เนี้ยต้นใหญ่มาก นะคะก็จะมีใช่มีลวดลายดูสิทุกคน
เป็นลวดลายนะแม่ครูเนาะ
มีอักขระมีลวดลายมี มัน น่าสนใจอ่ะ
ครับ เป็นลวดลายธรรมชาติเองนะครับนี่
ใช่ลวดลายแล้วมีแทบทุกต้นนะ
อืม
แม่เห็นต้นมะตูมรู้สึกว่าจะมี4ทิศ มีอยู่4ทิศ ที่แม่มายืนมองเนี่ยก็เป็นลวดลายอย่างนี้ทุกต้นนะคะทุกคน ก็ถือว่าประหลาดเนาะนะคะ
ครับ
ก็ แม่จ๋าพามาชมแล้วก็เนี่ยค่ะแม่จ๋ามา เก็บได้เงินเหรียญบาทอ่ะพ.ศ. 2500 เท่าไหร่นี่ มันจะใช่หรือนะคะ546โอ้ยมันผ่านมาแล้วลูก นะคะ46มันเพิ่งออกไปเนาะ
พศ2000เท่าไหร่นะครับแม่ครู
46
ไม่แน่นะครับ
มันเพิ่งออกไปลูก
ครับ
แต่น่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่อง ต่างประเทศไหมวันนี้เก็บได้เงินเหรียญบาท1เหรียญก็สาธุนะคะสาธุเดี๋ยวเอาไปทำบุญ
546นะครับ
เดี๋ยวไปที่วัดแล้วก็เอาไปทำบุญเนาะพ่อครูเนาะ
ครับผม
เหรียญบาทเก็บใส่กระเป๋าไปก่อนถือเป็นความโชคดีแล้วกันนะคะ
ครับ อาจจะเป็นขนมตอนเย็นวันนี้ก็ได้นะครับ
นะคะ อาจจะเป็นขนมตอนเย็นก็ได้นะคะทุกคน แม่ครูก็ แจ้งข่าวนะคะสำหรับท่านไหนนะคะที่จะรอรัฐบาลไทยจากแม่ครูแม่ครูก็จะแจ้งข่าวว่าแม่ครูจะไปที่ต้นฉบก แม่ย่า ช่อทิพย์นะคะจากเจ้าย่าช่อทิพย์นะคะที่ต้นฉบกที่ให้มา64ตรงๆอ่ะนะคะทุกคนแม่ครูน่าจะไปวันที่25ให้ทุกคนกดติดตามไว้นะติดตามแม่ครูไว้นะคะเพราะว่า
ช่อทิพย์ครับ
ย่าท่านมายะจริงๆนะคะแล้วก็แม่นยำด้วยนะคะแล้วแม่ครูก็จะเอาเสื้อกับชุดไปให้น้องด้วยทุกคนเผื่อทุกคนจะมีโชคกับแม่ครูในงวดต่อไปและก็ที่สุโขทัย
ครับ
ที่จังหวัดสุโขทัยแม่ครูก็จะไปในวันที่ 28 นะคะ
ไม่ใช่อุทัยธานีครับแม่ครู
อ๋ออุทัยธานีสุโขทัยอีกแล้วอุทัยธานีขอโทษ
<laughs> วัดทุ่งโพตำบลทุ่งโพ
นะคะที่อุทัยธานีที่วัดทุ่งโพนะคะหนองฉางนะคะ
อำเภอหนองฉาง
วันที่ 28 งวดที่ 4 งวดที่ 4 แล้วนะคะ ทุกคนงวดแรกนะคะ งวดแรกก็คือ6 8 65 งวดที่ 2 ท่านก็ให้มาที่ 31 งวดที่ 3 ที่ผ่านมาก็ 64 แล้วก็เนี่ยงวดที่ 4 ค่ะ ที่เราจะไปกันนะคะ ที่วัดทุ่งโพนะคะ วัดทุ่งโพท่านบอกว่าท่านให้ทั้งหมด 14 งวด เราก็ได้มาแล้ว 3 งวดต่อไปวันที่
14 งวดครับ
28 ที่จะถึงนี้น่าจะเป็นงวดที่ 4 อย่าลืมกดติดตามแม่ครูไว้นะคะ เผื่อจะมีโชคด้วยกันกับแม่ครูนะคะ
แล้ว ครับ
ทุกคน ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่นะครับ ก็อย่าลืมนะครับตอนเย็นนะครับ เลขท้ายอะไรนะครับแม่ครู
เลขท้าย 64
เลขท้าย
564
564นะครับนี่นะครับ
มันเป็นแค่เพียงเหรียญที่เก็บได้
ครับเดี๋ยวรอดูตอนเย็นอีกครั้งหนึ่งนะครับแม่ครูนะ
ใช่ๆตอนเย็นแม่ครูน่าจะทำพิธีกรรมขอโชคสาวลาวให้
ครับ
แต่น่าจะเป็นหน้า6 โมงเย็นนะ เรามีนัดกันที่ไลฟ์สดนะคะวันนี้นะ
ครับผม ครับผม นี่ครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตาม ช่องแม่ครูแอ๋วพารวยให้กับแม่ครูด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อีกครั้งหนึ่งค่ะ